พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า แง่มุมที่สำคัญในมัทธิวบทที่ ห้าถึงเจ็ด สัปดาห์ที่หนึ่ง ความสุขเป็นของผู้ที่ยากจนในวิญญาณและผู้ที่มีใจบริสุทธิ์หมดจด เพื่อเราจะอยู่ภายใต้การปกครองฝ่ายสวรรค์ของพระคริสต์ผู้เป็นกษัตริย์ใหม่ของเรา และเพื่อเราจะได้เห็นพระเจ้ามาสำแดงพระองค์ในชีวิตของพระองค์ และเป็นตัวแทนของพระองค์ด้วยอำนาจของพระองค์ วันเสาร์ อาราบิกสี่ เราต้องมาร่วมโต๊ะงานเลี้ยงขององค์พระผู้เป็นเจ้าในความใหม่สด เราสามารถได้รับการเปลี่ยนใหม่โดยเรียนรู้ที่จะกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอโทษ โปรดอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วย อาราบิกห้า เราได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกวันทุกวัน ผ่านสี่สิ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง กางเขน สอง พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเราได้รับการปรับสภาพ สร้างใหม่ ปรับเปลี่ยนใหม่ด้วยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ สาม วิญญาณที่ผสมกลมกลืนของเรา และ สี่ พระคำอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า อาราบิกหก วิญญาณที่ผสมกลมกลืนของเราต้องแผ่ขยายเข้าสู่ความคิดของเรา เพื่อจะสยบ ควบคุม ยึดครองความคิดของเรา จนกลายเป็นวิญญาณแห่งความคิดของเรา วิญญาณที่ผสมกลมกลืน ยิ่งแทรกซึม ซาบซ่าน และถือครองความคิดของเรา เราก็ยิ่งยอมให้ความคิดของพระคริสต์กลายเป็นความคิดของเรา อาราบิกเจ็ด เราไม่ควรมีชีวิตเป็นอยู่ตามความไร้สาระแห่งความคิด แต่ควรเป็นอยู่ตามวิญญาณแห่งความคิด นี่คือกุญแจที่นำไปสู่การดำเนินชีวิตประจำวันของคนใหม่คนเดียว แห่งกลุ่มชน เป็นเคล็ดลับที่นำไปสู่การดำเนินชีวิตคริสตจักรที่เต็มไปด้วยลักษณะเฉพาะของพระเจ้า สุคนธรสของพระคริสต์ และความเป็นหนึ่งของพระวิญญาณนั้น อาราบิกแปด การที่เรารักองค์พระผู้เป็นเจ้าและฝึกฝนวิญญาณของเราในการอธิษฐานและอ่านพระคำทุกวันนั้น ทำให้ความคิดของเราเปลี่ยนไปและเปลี่ยนใหม่ นี่คือการกำจัดทัศนคติเก่าๆทั้งหมดที่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในชีวิตมนุษย์ และถูกทำให้ใหม่อีกครั้ง โดยคำสอนในพระคำอันบริสุทธิ์ และการส่องสว่างของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เลขโรมันห้า การฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าขึ้นอยู่กับใจที่ได้รับการเปลี่ยนใหม่และการชำระให้บริสุทธิ์ของเรา และวิญญาณที่ได้รับการเปลี่ยนใหม่และการเพิ่มกำลังของเรา เมื่อใจของเราถูกพระคริสต์ถือครองอย่างครบบริบูรณ์ และวิญญาณของเราถูกใช้จนเป็นนิสัย เพื่อมาสัมผัสองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าก็จะมีหนทาง และการฟื้นฟูก็จะมีชัยชนะ สัปดาห์ที่หนึ่ง วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อ ยี่สิบเก้า ตั้งแต่นี้เราจะไม่ดื่มผลผลิตจากต้นองุ่นอีกต่อไป จนกว่าวันนั้นจะมาถึง คือวันที่เราจะดื่มร่วมกันกับพวกท่านใหม่ ในอาณาจักรแห่งพระบิดาของเรา เอเฟโซบทที่สี่ข้อยี่สิบสาม และให้ท่านถูกเปลี่ยนใหม่ในวิญญาณแห่งความคิดของท่าน นอกจากกางเขน พระวิญญาณบริสุทธิ์และวิญญาณของเราแล้ว เรายังมีพระคำอันบริสุทธิ์ด้วย ศีรษะของพระกายได้ชำระคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์โดยการชำระของน้ำในพระคำ เนื่องจากข้าพเจ้าได้ศึกษาพระคัมภีร์มาเป็นเวลานาน ข้าพเจ้าจึงสามารถท่องจำพระคำบางบท เช่น มัทธิวบทที่หนึ่ง และโรมบทที่แปดได้ เมื่อข้าพเจ้านึกถึงเนื้อหาของพระคำบทต่างๆนี้ ข้าพเจ้าก็ได้รับการชำระ เราทุกคนต้องรับการชำระของน้ำในพระคำทุกๆวัน เลือกอ่านข่าวสาร ไม่มีการทนทุกข์ใดที่เป็นธรรม องค์พระผู้เป็นเจ้าอาจตอบแก่เราอย่างนี้ว่า จริงอยู่ที่การทนทุกข์นั้นไม่เป็นธรรม แต่การที่เราร้องเรียกท่านให้ทนทุกข์นั้นเป็นธรรม เรามีสิทธิอย่างสมบูรณ์ที่จะวางท่านไว้ในการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมนี้ เพื่อท่านจะได้รับการเปลี่ยนใหม่ พวกเราบางคนอาจยังคงอยู่ภายใต้การทนทุกข์บางประการ เราต้องเรียนรู้ว่าจะหันสู่วิญญาณของเราอย่างไร นั่นเป็นที่ลี้ภัย เป็นที่หลบซ่อนของเรา เพื่อเราได้รับการเปลี่ยนใหม่ เนื่องจากเราเป็นมนุษย์ เราอาจจะคิดและพิจารณาว่า สิ่งที่เรากำลังเผชิญนั้นไม่เป็นธรรม เราอาจจะไม่สามารถแบกรับสถานการณ์ที่เราอยู่ แต่เมื่อเรามายังพระคำ ไม่ว่าจะเป็นบทไหนหรือข้อไหน พระคำก็ชำระเรา คำว่าชำระมีความหมายเดียวกันกับคำว่าเปลี่ยนใหม่ โดยสี่สิ่งนี้ กางเขน พระวิญญาณบริสุทธิ์ วิญญาณที่ผสมกลมกลืนของเรา และพระคำอันบริสุทธิ์ เราก็จะสามารถได้รับการเปลี่ยนใหม่ ทุกครั้งที่เรามายังโต๊ะงานเลี้ยงขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้องได้รับการเปลี่ยนใหม่ ในขณะที่องค์พระเยซูเจ้าทรงตั้งโต๊ะงานเลี้ยงนี้ พระองค์ตรัสว่า ตั้งแต่นี้เราจะไม่ดื่มผลผลิตจากต้นองุ่นอีกต่อไป จนกว่าวันนั้นจะมาถึง คือวันที่เราจะดื่มร่วมกันกับพวกท่านใหม่ในอาณาจักรแห่งพระบิดาของเรา ในที่นี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตั้งหลักการขึ้นมา พระองค์ย่อมไม่ทรงรับประทานโต๊ะงานเลี้ยงที่เก่าแก่ โต๊ะงานเลี้ยงที่พระองค์ทรงตั้งขึ้นนั้นใหม่สด และโต๊ะงานเลี้ยงของพระองค์ในอาณาจักรแห่งพระบิดานั้นก็ใหม่สดด้วย เราต้องมายังโต๊ะงานเลี้ยงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยหนทางใหม่ คืออยู่ในหลักการของความใหม่สด เราต้องตระหนักว่าสิ่งของด้านลบทุกอย่าง ล้วนเป็นสาเหตุและปัจจัยของความเก่าแก่ เมื่อเรามาร่วมโต๊ะงานเลี้ยงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก่อนอื่นเราต้องสารภาพบาปอย่างถี่ถ้วน ถึงสิ่งของด้านลบทั้งปวง และต้องจัดการกับสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด เราต้องสารภาพบาปและจัดการกับสิ่งของด้านลบใดๆก็ตาม ที่อยู่ระหว่างเรากับพระเจ้า และระหว่างเรากับมนุษย์ ความสัมพันธ์ของเราควรจะถูกต้อง และอยู่ในด้านบวก ทั้งกับพระเจ้าและกับมนุษย์ ถ้าไม่เป็นเช่นนั้น เราก็ต้องมีการสารภาพอย่างถี่ถ้วน และการจัดการอย่างถี่ถ้วน อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเก่าแก่ก็คือการไม่อภัยแก่ผู้อื่น จงอภัยแก่ผู้อื่นเสมอ และจงแสวงหาการได้รับการอภัยเสมอ เนื่องจากเราเป็นมนุษย์ ผู้คนย่อมทำให้เราขุ่นเคืองใจ และเราก็ทำให้ผู้อื่นขุ่นเคืองใจ เนื่องจากพระเจ้าได้ทรงวางคนสองคนไว้ด้วยกันในชีวิตสมรส และเพราะทั้งสองอยู่ใกล้ชิดกันมาก บ่อยครั้งพวกเขาจึงทำให้ต่างฝ่ายต่างขุ่นเคืองใจกัน ความขุ่นเคืองใจเหล่านี้เองเป็นสาเหตุของความเก่าแก่ แล้วหนทางที่จะขจัดไปซึ่งความเก่าแก่นี้คืออะไร หนทางก็คือการอภัยแก่กันและกัน เราต้องอภัยแก่ผู้อื่น และแสวงหาการได้รับการอภัย หนึ่งในสุภาษิตของพี่น้องนีสำหรับชีวิตสมรสที่มีพลานามัยคือ ทั้งสามีและภรรยาต้องเรียนรู้ที่จะพูดว่า ฉันขอโทษ โปรดอภัยให้ฉันด้วย เราต้องอธิษฐานเพื่อให้การสามัคคีธรรมนี้กลายเป็นประสบการณ์ของเราในแต่ละวัน เพื่อที่เราจะสามารถเข้าสู่ความเที่ยงแท้แห่งการเปลี่ยนใหม่ได้มากยิ่งขึ้นทุกๆวัน พระเจ้าทรงปรารถนาให้เราเป็นสิ่งทรงสร้างใหม่ เมื่อบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าทุกคนได้ผ่านขั้นตอนของการเปลี่ยนใหม่ จนกลายเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่แล้ว พวกเขาก็จะอยู่ในสภาพที่ถูกเปลี่ยนใหม่อย่างครบบริบูรณ์ เมืองบริสุทธิ์ถูกเรียกว่ากรุงเยรูซาเล็มใหม่ เพราะกรุงเยรูซาเล็มใหม่ไม่มีองค์ประกอบเก่าแห่งสิ่งทรงสร้างเก่าของพระเจ้าอยู่เลย ในขณะที่เราผ่านความทุกข์ยาก ภายในเราก็ต้องมีการเปลี่ยนใหม่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆวัน เพื่อพระเจ้าจะสามารถทำให้พระทัยปรารถนาของพระองค์สำเร็จสมบูรณ์